ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ การเมืองเปลี่ยนขั้ว ตามคาด ทัวร์ลงคริสโปตรนันไปเรียบร้อย เป็นอะไรที่เข้าใจได้ ไปลากไส้เขาแบบนั้นก็ควันออกหูสิครับสสสามนิ้วสาย hardcore ไม่ปล่อยผ่าน อมรัตน์โชคปมิตติกุลตอบโต้ดุเดือด ในส่วนตัวไม่เคยเสียดายคนอย่างคริสโปตรนัน การใส่ร้ายพรรคไม่ใช่สปิริตที่ดี เช่นกล่าวหาว่าไม่มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรค จริงคือมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารจากที่ประชุมพรรคอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็เรื่องภายในเขา แต่ติดนิดเดียว บ้านเมืองมีกฎหมาย เมื่อมีคนละเมิดกฎหมาย แต่สสอย่างอมรัตน์กุลีกูจอเป็นนายประกันให้คนทำผิดกฎหมาย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคดีม หนึ่งหนึ่งสอง การใส่ร้ายป้ายสีกับการเปิดเผยความจริง มีเส้นแบ่งอยู่นิดเดียว ใครไม่เข้าใจก็เข้ารกเข้าพง พรรคนี้เมื่อปีที่แล้วกระเฮี้ยนกระหือรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สถานเดียว มาตอนนี้ใกล้เลือกตั้ง แก้ม หนึ่งหนึ่งสอง เท่านั้นไม่มียกเลิก ฟันธงถ้าได้เป็นรัฐบาลคงยังไม่แก้ด้วยข้ออ้างพรรคแนวร่วมรัฐบาลไม่เห็นด้วย แต่หาเสียงรอบใหม่เลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาลพรรคเดียวจึงจะแก้ นั่นคือพัฒนาการของพรรคก้าวไกล มองย้อนกลับไปช่วงใช้ชื่ออนาคตใหม่ ไม่เฉพาะดอกเตอร์โจชาญวิทย์ใจสว่างเท่านั้นที่แฉเรื่องอำนาจรวมศูนย์ ทำเหมือนพระยันตระเทศดีมีคุณธรรมแต่มั่วสีกา ยังมีอีกหลายคนที่เข้าไปคลุกคลีกับกวนธนาธรช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วค้นพบความจริงว่า เบื้องหลังกับเบื้องหน้ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หนึ่งในนั้นคือนานาวิภาวันวงศ์สว่าง นานาคือหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ อยู่ไม่นานต้องลาออก วันนี้เพิ่งยื่นคำร้องขอพ้นสภาพการเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ทางออนไลน์ ให้ข้าพเจ้าพ้นจากสภาพสมาชิก กรรมการบริหารผู้สมัครสส ให้ฝ่ายทะเบียนดำเนินการไปตามขั้นตอนโดยไม่ต้องการกระบวนการอภิปรายหรือต่อรอง เพราะสิ่งที่ข้าพเจ้าประสบได้เกินแก่กำลังของข้าพเจ้า และน้ำจากนี้คือข้อความในฐานะปัจเจกบุคคลเพราะข้าพเจ้าได้พ้นจากตำแหน่งใดๆในพรรคแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าไม่มีความผูกพันใดๆกับพรรคอนาคตใหม่ ชื่อก็ไม่อยากได้ยิน ข้าวของก็ไม่อยากเห็น ไปเห็นอะไรเข้า หลังจากนั้น ช่อพรรณิกาวานิชโผล่มาชี้แจงกรณีคำสั่งกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ มีมติยุติการปฏิบัติหน้าที่ของรักษาการคณะกรรมการเครือข่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่ หรือ New Gen Network เนื้อหาโดยรวมอ้างว่ามีการใช้จ่ายงบประมาณไม่เหมาะสม ไฮไลท์อยู่ที่การพงประภาพันธ์ หนึ่งในแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งโพสต์สวนในโซเชียล ไม่รู้ทำไมพออ่านแถลงการของช่อเสร็จอยู่ดีๆก็อุทานว่าคอจุดๆๆยอออกมา สนับสนุนให้เด็ก เอ็น จี เอ็น ที่โดนธนาธรปลดเขียนหนังสือให้กกต.มาตรวจสอบการทำงานของพรรคนะคะ พรรคส้มหวานควรแก้ปัญหาภายใน การไล่คนออกจากองค์กรมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นพรรคประชาธิปไตย คุณก็ต้องมีความโปร่งใสสิ อนุญาตให้ตรวจสอบได้ ผิดอะไรก็เน้นไปที่กระบวนการตรวจสอบตามหลักนิติรัฐนิติธรรม ยิ่งโฆษกแถลงว่าพรรคไม่จำเป็นต้องเปิดเผยหลักฐานและรายละเอียดที่เกี่ยวข้อง เปิดเผยมาสิว่าหลักฐานที่เด็กบอกใช้เงินไม่เหมาะสมมันคืออะไร ธนาธรมาไล่เด็กออกแบบนี้มันเหมือนเด็กปัญญาสิบขวบอะ สะท้อนอย่างตรงๆว่าไอ้นักการเมืองฝึกงานอย่างธนาธรมันความสามารถพิการตั้งแต่แรกปราศจากความเป็นมืออาชีพอย่างสิ้นเชิง อนาคตใหม่มันจะหมดไหมก็เพราะมีหัวหน้าเฮงซวยแบบนี้แหละ เป็นไงครับ พรรคนี้ก็ซัดกันดูเดือดมานานแล้ว ก็แสดงว่าข้างในมันมีบางอย่างที่คนนอกไม่รู้มากมายเหลือเกิน มาถึงยุคพรรคก้าวไกล มีพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ากัน เสียงบ่นจากสสในพรรคดังมาถึงข้างนอก หัวหน้าพรรคเป็นคนเข้าถึงยาก ขนาดสสทำผลงานโดดเด่นอย่างเท่าพิภพลิ้มจิตรกรหัวเรี่ยวหัวแรงผลักดันร่างพรบสุราเสรี ยังต้องบ่นดังๆท่านหัวหน้าไม่ค่อยรับโทรศัพท์สสบางคนยกให้เป็นหัวหน้าเทวดา นี่เขานินทากันก็เลยเอามานินทาต่อ ตั้งใจจะคุยเรื่องการเมืองเปลี่ยนขั้วก็หลับตาเดาคริสโปตนันคงจะย้ายไปพรรคที่ครองใจคนกรุงได้ระดับหนึ่ง เพื่อไทยหรือเปล่าไม่ทราบได้หรือไทยสร้างไทยของเจ๊หน่อย แต่คงไม่ใช่ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐสร้างอนาคตไทยภูมิใจไทยแน่นอน ฉะนั้นยังไม่ถึงขั้นย้ายขั้วแค่ย้ายพรรค ครับ ที่ย้ายขั้วแบบสุดสวิงริงโก้คงไม่มีใครเกินสองแกนนำแดงที่ผ่านสมรภูมิเผาบ้านเผาเมืองเป็นปฏิปักษ์กับลุงตู่และการเมืองฝั่งตรงข้ามระบอบทักษิณชนิดไม่น่ามีทางเส้นข้ามมาได้ แต่สมหวังอิสราศรีกับยศวรินทร์ชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกก็ย้ายค่ายมาอยู่กับลุงตู่แบบเซอร์ไพรส์พอสมควร กรณีเจ๋งดอกจิกไม่น่าสนใจเท่าเฮียหวัง เพราะการร่วมกิจกรรมกับคนเสื้อแดงร่วมชิงอำนาจคืนให้ทักษิณทำให้เฮียหวังแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเป็นบุคคลล้มละลาย ถ้าเป็นฝีมือฝั่งตรงข้ามก็ยังภูมิใจได้ว่าเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่มันดันเป็นฝีมือพวกเดียวกันนี่สิถูกหลอกจนหมดตัว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฮียหวังระบายความในใจผ่านโลกโซเชียลครับ ใครไม่โดนกับตัวเองจะไม่รู้ว่าหนักแค่ไหนแบบเดียวกับผม ผมอยู่นปช.มีแต่ใจเกินร้อยกับพี่น้อง แต่หารู้ไม่ว่าตัวเองกำลังมีชะตากรรมที่ต้องแบกรับแทนคนอื่น สามเกลอ วีรการมุสิกพงศ์ จตุพรพรหมพันธ์ ณัฐวุฒิใสเกื้อ ใช้ผมไปเปิดบัญชีเพื่อรับเงินบริจาคและกิจกรรมอื่นๆ โดยที่พวกเขาไม่ยอมใช้ชื่อตัวเองไปเปิดบัญชีรองรับเงิน เพราะเขารู้ว่าจะถูกสรรพากรประเมินเสียภาษี ทั้งหมดนี้ผมโดนสรรพากรเรียกเก็บภาษีจากเงินเหล่านี้เป็นเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน ผมจะเอาที่ไหนไปจ่าย ก็เลยโดนฟ้องล้มละลาย และตอนนี้โดนอายัดทรัพย์และอายัดบัญชีทั้งหมด เหลือแต่ตัวแล้วครับ แถมเป็นบุคคลล้มละลายด้วย ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นี่คือสมหวังอิสราศรี ผมมันโง่เอง รักพวกจนไม่คิดถึงชีวิตและอนาคตตัวเอง บทเรียนที่แสนแพงในชีวิตชิบหายทั้งตระกูล เพียงเพราะคำว่าเพื่อน วันนี้เฮียหวังยังเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่ห้อมิตซูชิต้า เดินไปหาลุงตู่ขออยู่ด้วยคน นี่แหละครับ การเมืองที่เขาบอกว่าต้องดูกันยาวๆ ยิ่งยาวยิ่งเห็นว่าใครเคยทำอะไรเอาไว้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ